คุณผู้ชมเห็นไหมคะ jingle เมื่อสักครู่ข่าวเช้าของเรามีช่วงใหม่เพิ่มขึ้นมาก็คือช่วงซอฟต์พาวเวอร์นั่นเองนะคะ
ช่วงใหม่นะ <chuckles>
ดีเดย์วันนี้วันแรกแล้วก็จะเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลย เพื่อสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลที่พร้อมจะผลักดันซอฟต์พาวเวอร์นะคะให้กลายเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดคนทั่วโลก
ครับ ฮะ
เข้ามาเที่ยว เข้ามาทำงานเข้ามาใช้ชีวิตในประเทศไทย
ครับ
ให้ประเทศไทยเนี่ยกลายเป็นจุดหมายปลายทางของคนทั่วโลก
ใช่ครับสร้างรายได้เพิ่มด้วย
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะซอฟต์พาวเวอร์
นะฮะ
วันแรก แล้วก็ข่าวแรกของซอฟต์พาวเวอร์
อา
เริ่มกันที่จังหวัดศรีสะเกษกันก่อนเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่เขามีของดีของเด็ดอยู่ เมื่อวานนี้สภาวัฒนธรรมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 20 จังหวัด ได้จัดระดมความคิดและถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านวัฒนธรรม สินค้าของชุมชนนะคะ แล้วก็วัฒนธรรมต่างๆ เพื่อผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ของดีของชาวอีสานสู่ระดับโลกค่ะ เป็นการระดมความเห็นในงานเสวนาหัวข้ออีสานซอฟต์พาวเวอร์การยกระดับ มรดกทางวัฒนธรรมจากท้องถิ่นสู่สากล ในงานมหกรรม วัฒนธรรมอีสาน ยนถิ่นดอกลำดวน ชมสวนทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษ
โอ้โฮ
แน่นอนแหละ จัดขึ้นที่กันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ
ครับ
สำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยได้ร่วมกับสภาวัฒนธรรมในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 20 จังหวัด ขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดศรีสะเกษทั้งในเรื่องของอาหาร ของเราขึ้นชื่อ
อา
ในระดับโลกเลย เรื่องของชนเผ่า เรื่องของทุเรียนภูเขาไฟสินค้า
ครับ
GI ทุเรียนที่ขึ้นชื่อของจังหวัดนี้ และความร่ำรวยทางวัฒนธรรม เพื่อสร้างคุณค่าและมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับจังหวัด ต่อยอดไปอีก 19 จังหวัดในภาคอีสาน คุณโกวิท ปกามาศผู้อำนวยการสำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัย บอกว่ารัฐบาลมีนโยบายในการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยในทุกระดับ โดยมีการจัดตั้ง Thailand Creative Content Agency หรือเรียกสั้นๆว่าทักกา
ทักกานะ
แล้วศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้
ครับผม
จะมีงาน
งานใหญ่ด้วย
ใหญ่จัดขึ้นที่ศูนย์เศรษฐกิจด้วยนะคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังเอางานนี้ก่อนสำหรับงานอีสานซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยนะเขาบอกว่าจะเป็นการยกระดับมรดกทางวัฒนธรรมใช่ไหมคะในงานก็เป็นการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ของหน่วยงานต่างๆ
ครับ
ทั้งในระดับนานาชาติ ระดับประเทศ ในระดับแต่ละภูมิภาค ทางด้านคุณวิทยาวิรารัตน์
อืม
ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษบอกว่าการจัดงานเสวนาในครั้งนี้เพื่อเป็นการถ่ายทอดองค์ความรู้และร่วมกันอภิปรายแสดงความคิดเห็นในการนำทุนทางวัฒนธรรมและมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมท้องถิ่นให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายอีกทั้งสนับสนุนการนำสินค้าทางวัฒนธรรมของชุมชนในจังหวัดต่างๆมาพัฒนาเอามาต่อยอดเพื่อเพิ่มมูลค่าสร้างงานสร้างอาชีพและเพิ่มรายได้เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและฟื้นฟูการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมในทุกจังหวัด
อืม
ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานบ้านเฮา
ครับ
และผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ให้มีบทบาทพลิกฟื้นเศรษฐกิจและสังคมไทยต้องยอมรับเลยว่าเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยสามารถดึงดูดเม็ดเงินได้เร็ว
อืม
ได้เยอะแล้วก็ได้ง่ายทุเรียน
โอ้โหนะฮะ
ภูเขาไฟศรีสะเกษ
ภูเขาไฟ นะ
เนื้อละมุน
หอมนุ่มกลิ่นไม่ฉุน
กลิ่นไม่ฉุนเนี่ยแหละนะราคานี่ราคาดี
อืม ต้องลองอ่ะ โอ้โหเป็น
ปีเนี้ย
คือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ทุเรียนเนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็นเชิงซอฟต์พาวเวอร์แต่ซอฟต์พาวเวอร์คือ story ที่มันเล่า
ใช่ค่ะ
ความน่ากินของทุเรียนภูเขาไฟ
ที่มาของใช่ค่ะเรื่องราวที่มาของสินค้าชิ้นนั้นมันมายังไงก็มันมาจากการที่ไปปลูกบนดิน
ที่เราพูดมาครู่อ่ะ ใช่ โอ้ ดินในพื้นที่ของตรงนั้นเป็นดินภูเขาไฟใช่ไหม
ในพื้นที่ที่มีที่เดียวเท่านั้นใช่ค่ะ
นะครับมาต่อ